สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาดูพระสมเด็จ ที่ค่อนข้างที่ผมเห็นได้น้อยนะครับก็คือพระสมเด็จพุทธซ้อนมีหน้ามีตา ทั้งสององค์นะครับองค์เล็กองค์ใหญ่ในรังของใหญ่ชินบัญชร เจ้าของพระสมเด็จที่มีเกือบสองล้านองค์ ในสองล้านองค์ใหญ่ชินบัญชรโชคดีมากยังไงครับพี่ใหญ่
อ่ามีพระที่ตรงกับอ่า ของลุงหลวงพุทธที่เพชรบุรีนะครับก็เป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะครับ
อ่า ครับ ครับผม
รายละเอียดก็เหมือนกันเลยนะครับไม่มีอะไรที่แตกต่างเป็นพิมพ์ทรงเดียวกันขนาดเท่ากัน
ครับ ครับ
นะครับแต่ด้วยว่าเรามีปริมาณมากเมื่อมีมากก็ต้องมีข้อถกเถียงเรื่อง แท้บ้างแหละเก๊บ้างแหละ
ครับ
ไม่ใช่บ้างแหละอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
นะครับแต่สิ่งที่เรานำเสนอเราไม่ได้บอกว่าคุณต้องเชื่อเราทั้งหมดแต่เราจะพยายามบอกว่า พระที่เรามีเนี่ยคนรุ่นเก่าเขามีการเล่นก่อนนะครับก่อนที่จะมีสมาคมเกิดด้วยซ้ำ
ครับ
อ่าเราต้องพูดอย่างนี้นะครับก่อนสมาคมเกิดเพราะสมัยก่อนเนี่ยเพราะปีสองพันห้าร้อยสมาคมเพิ่งจะเกิดเองนะครับแต่มีคนที่เล่นก่อนนั่นคือลุงพุทธนะครับอ่าถ้าตอนนี้ถ้าท่านอยู่ก็น่าประมาณเกือบร้อยปีนะเกือบร้อยปี
องค์นี้นี่เป็นองค์มีหน้ามีตายังไงครับพี่ใหญ่
ครับอันนี้มีหน้ามีตาคือหน้าบนนะครับ
นี่มีอันนี้องค์ใหญ่นะครับก็คือ
อ่าองค์ใหญ่นะครับแล้วก็องค์เล็กก็มีหน้ามีตานะครับพระเรามีอยู่สองระดับนะครับคือบนมีหน้ามีตาล่างมีหน้ามีตาแล้วก็ข้างบนมีหน้าข้างล่างหน้าไม่ค่อยชัด
อ่า อ่า ไหนอะไรอันนี้อันนี้มีหน้ามีตาทั้งบนล่าง
ครับ บนล่างอันนี้คือเราเตรียมไว้สามถาดนะครับ
อันนี้อันนี้มีหน้ามีมีหน้ามีตาบนล่างมีเยอะขนาดนี้เหรอ
อ่าอันนี้คือจริงๆนี่คือเราพยายามเวลาเราคัดเราไม่ได้ดูกล้องเนี่ยเราคือไปดูในกล้องใหญ่เลยหาโอเคหน้าตาชัดออก
อ่า โอเคอันนี้อันนี้อันนี้มีหน้าตาเฉพาะบนเหรอ
คือเราจะแยก อ่าอันนี้ก็คือถ้าเป็นอันนี้ก็อ่าจะไม่ค่อยชัดแล้วไหมบนก็อาจคืออาจจะโดนจับอ่าล่างก็ยังพอมีเขาอยู่
อ่า
คือความชัดจะแตกต่างไปแต่มันมีนะครับแต่ว่าด้วยว่าสภาพที่เราไปโดนไปถูก
ครับ นี่บนบนมีหน้ามีตานะครับ
อ่าก็จะคือมันก็จะรันลงไปคือ
เสร็จแล้วนี่นี่มีหน้ามีตาล่างอย่างเดียว
อันนี้ ก็คือเราจะให้ดูว่าความชัดมันมันจะสู้ถัดบนไม่ได้เราก็จะ
ครับ
อ่ากลั่นกรองมาว่าอ่ามันไม่ค่อยชัดนะอะไรเงี้ยนะล่างไม่ชัดแล้วไหมแต่ว่าก็จะมีเขาโครงอยู่
ครับ อ่าบนยังชัดอยู่นี่
อ่าบนชัดอยู่ครับบนสันก็เห็นชัดเจนปูนบกหอยสีดำสีแดงสีเขียวมีหยกมีอะไรเงี้ยก็มีอยู่
อุ้ย นี่มีหน้ามี หน้าตาดำ
อ่าก็พอดีเป๊ะเลย
ถ้ามีสองถ้ามีสองข้างนี่เจ๋งเลยดิ
โอ้ยวันนี้ก็ต้องแยกกันเลย
เฮ้ยพี่พี่ พี่ใหญ่ต้องหาจะหาคัดให้ผมองค์นี้
อ่า
มีหน้ามีตาดำ
โอ้โห หากันนานเลยนะ
<laughs> เออเนี่ยครับตอนนี้มีหน้ามีตามีตาดำข้างเดียว แต่จริงๆถ้ามีหน้ามีตาดำสองข้างนี่เจ๋งมากเลยเนี่ย
มันก็มันมันเป็นอะไรที่ยากเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นที่ยากที่เหมือนกันนะครับว่า
เพราะพระเขาไม่ได้ทำในในส่วนของว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่เพียงว่ามันอยู่ทั่วไง
โอ้ยนี่มีหน้ามีตามีมีตาดำองค์เดียวโอเค
ครับ
นี่นะครับเสน่ห์ของพระมีหน้ามีตา
ครับ
คือใครอันนี้นะครับผมบอกตรงเลยครับผมขึ้นคออย่างสนิทใจ เพราะว่าเอาไว้คุยได้ว่าพระมีหน้ามีตา
อ่ามีหน้าบนหน้าล่างเห็นไหมก็จะชัดนะ
นะครับ ครับ
มีหน้ามีตามีหูมีปากมีจมูกนะ
ครับผม
ก็คือจะค่อนข้างจะชัดเจนนะครับมวลสารก็เป็นมวลสารละเอียดนะครับ
อันนี้ พระองค์นี้มีต้นแบบมาจากพระประธานในพระอุโบสถวัดบวร
ครับ
นี่นะครับ
เนี่ยเห็นไหมเป็นพระที่แบบว่าใครไม่เก็บก็เสียใจด้วยนะครับเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีหน้ามีตาไว้ก่อนทำอะไรถูกไหม
<laughs> คือถ้าใครเก็บ
นะ มันจะหมดเรื่องอาการถกเถียง อ่านะหน้าก็อ่ะเม็ดตาปากจมูกหูนะครับลำคอนะครับมันก็จะชัดเจนอย่างนี้เลย
ครับ คือถ้าใครสวดว่าไม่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 ผมผมก็แฝงอย่างสบายใจ
อ่า นะมีหน้าล่างก็มีเห็นไหม
ผมผมจะได้เก็บไว้อะผมพระผมเนี่ยมีหน้ามีตา
อืม
คือเดี๋ยวถ้าถ้าถ้าคนทำพิมพ์ได้จริงๆเนี่ยปัจจุบันมันน่าจะเห็นนะครับ ว่าปัจจุบันน่าจะเห็นว่าบล็อกบล็อกการปั๊มพระสมเด็จ
คือถ้า ถ้าถอดถ้าถ้าเป็นการถอดขึ้นมาใหม่เนี่ยหน้าก็จะเริ่มเพี้ยนแล้วแหละ
ไม่ใช่
มันไม่เหมือนของที่มีดั้งเดิมไง
ไม่ถ้าผมแกะขึ้นมาใหม่เลยทำไมไม่มีคนทำปั๊มออกมาใหม่เลย
ถ้าทำขึ้นมาใหม่เนี่ยมันแต่เนื้อดิ
สมพระ ใหม่ๆเลยเนี่ย ไม่ใช่คือทำมีหน้ามีตาใหม่เลย
อืมออกแบบมาเลยพูดง่าย
ปั๊มพระใหม่เสกใหม่เลยออกใหม่เลยหลวงพ่อวัดไหนเลยเนี่ยก็ยังทำไม่ค่อย
อืม
ในรอบยี่สิบปีนี้ไม่เห็นนะครับ
ไม่มีไม่มีครับเพราะว่าส่วนใหญ่พระพวกนี้เป็นพระที่มีน้อยนะครับแล้วอย่างเขาก็คงจะเก็บไว้เป็นเป็นเอกลักษณ์ในการดูว่าเฮ้ยพระเนี่ยความคมชัดหน้าตาเนี่ยควรจะอนุรักษ์ไว้
เนี่ยเนี่ยนะครับ ใครใครบอกว่าเก๊แท้ก็อย่าติดใจอะไรมาก
อืม
เพราะว่ามีหน้ามีตา
ก็วิเคราะห์กันง่ายๆว่าคุณชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นแต่ของผมเล่นแบบนี้เพราะว่าผมมี
ครับ
คนที่เล่นแบบผมนั่นคืออ่าลุงลงพุทธนะครับเขาเล่นก่อนแน่นอนผมเกิดไม่ทันแน่นอน
อ่า เราไปดูมาแล้วเราไป
ต่อให้เกิดต่อให้เราเกิดทันเราก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเล่นกันหรือเปล่าพระพิมพ์นี้นิยมหรือเปล่าไม่รู้
เรา เราไปเจอในคอของลูกลุงพุทธนะครับ
อ่าแม่ลูกสาวเขาเก็บเอาไว้อ่าให้สบายใจได้เลยนะครับพระชุดนี้แท้แน่นอนเพราะว่ามีที่มาที่ไปที่ชัดเจนแล้วก็มีคนที่เล่นก่อนเราด้วย
ครับ ครับ
นะครับให้สบายใจได้เลย
มีมีตามีตาชัดอย่างนี้เลยนะครับ พี่ใหญ่มีคนมาถามเยอะไหมออกคลิปไป่
อาก็ราคานะครับผมก็บอกแล้วว่าถ้าคุณมาแบบพูดเพราะก็คุยกันได้แต่ถ้าคุยไม่เข้าหูก็สามล้านห้า
เออ เฮ้ย
อ้าวผมถูกที่สุดนะของพี่ห้าล้านนะ
เออ
อ่าของพี่ห้าล้านผมสามล้านห้า
อ่า
ผมเอาแค่นี้ไง แต่ถ้ามาคุยดีๆอาจจะได้ถูกก็ได้แต่แต่คุณอาจจะไม่ได้หน้าบนหรือได้หน้าล่างเพราะเราจะคัดหน้าบนหน้าล่างไปอยู่อีกเกรดหนึ่งเลย
ครับ อ๋อคือหน้าถ้ามีหน้าตาสมบูรณ์อย่างนี้เนี่ย
บนล่างถ้ามีหน้าบนล่างราคาก็จะไปตามที่ผมกำหนดนะครับ
อ่า นี่นะครับคือมือคือทั้งองค์บนกับองค์ล่างมีหน้ามีตา
ใช่ครับอันนี้เราจะอัพไปเลยอัพโดยอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าแบบว่าหน้าบนชัดหน้าล่างไม่ชัดหน้าล่างชัดหน้าบนไม่ชัดเราก็จะลงเกรดลงไปคือ
แพะ
A B C เลย
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปไปให้อาจารย์ละออที่อยู่ลพบุรีส่อง
ครับ
ส่องหาหน่อยว่าไอ้ ไอ้นี่มวลสารครบมาตามตำราไหมอาจารย์
ครบครบครับก็มันก็จะมีอ่าดำแดง เขียวฟ้าอะไรมันก็จะมีอยู่แต่เดี๋ยววันเอาไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะคัด
อ่านี่นะครับ
A ที่ว่าเห็นเยอะๆนะครับ
ครับเอาไปดูกันไปส่งพิสูจน์กันอีกทีหนึ่งให้เขาอธิบาย
อ่า
ต้องเสียพระเขาองค์หนึ่งเลย
ก็เป็นธรรมดานะครับเป็นค่าธรรมเนียมนะครับ
เป็นค่าธรรมเนียมนะครับที่
อ่าเราต้องทำยึดธรรมเนียมปฏิบัติ
อาจารย์ละออถ้าโจดูคลิปไม่ทันแล้วเพราะว่าเราจะไปอาจารย์ละออวันที่ สาม
อ๋อไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันแต่แต่พี่ใหญ่จะคัดไปให้ดูนะครับ
<laughs> อ่าครับผมเดี๋ยวจะ
พี่ใหญ่ พอมีหน้ามีตาอย่างนี้คนคนเขาถามยังไง
เออเขา
คนที่โทรมา
คือสอบถามเรื่องราคาพอเราบอกราคาไปตกใจไม่ซื้อกลัวผมบอกว่ามาคุยกันไหมนะครับอ่าคุณอาจจะโชคดีอาจจะได้เช่าหลักหมื่นก็ได้ถ้าคุณคุยรู้เรื่อง
อ่า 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 อ่าอ่า ครับ
ถ้าคุยกับผมรู้เรื่องคุยกันได้และท่านได้ราคาถูกด้วย
ครับ ครับ
นะครับผมตั้งสามล้านห้านะครับไม่ไม่สวยเราก็ตั้งไปอาสักสองล้านหรือล้านหนึ่งนะแต่ถ้าคุยดีเราคุยกันได้หลักหมื่นก็ขาย
อ่า ครับ
แต่ต้องอยู่ในเหตุและผลของผมนะ
ครับ
ผมเป็นผู้ตัดสินใจเป็นผู้กำหนดราคา
ครับโอ้ยนี่มีมีเม็ดเม็ดส้มเม็ดอะไร
ก็เป็นอิฐกำแพงไม่ใช่อิฐกำแพง
คือคือจะมีเม็ดไม่มีเม็ดเนี่ยผมเอามีหน้ามีตาไว้ก่อน
อืม
เอาไว้คุยได้ว่าองค์เล็กขนาดนี้นะครับ ยังมีหน้ามีตา และโอ้ย ถ้าใครหยอดตาดำใส่ไปหน่อยตอนนั้นนะ โอ้โหจะขนาดไหนเนี่ยเนาะ เนาะพี่พี่ใหญ่เนาะ
ครับ
ถ้ามีคนฝังเม็ดแรกขาวๆดำๆไปหน่อยนะ
แหมเขาไม่ได้คิดมั้งตอนนั้นเขาทำอย่างเดียวไง
เออ
เออพอ
เอ้ยพี่พี่ใหญ่คัดคัดให้หน่อยสักองค์ได้ไหม
มันก็มีเห็นผมก็เห็นมีตาเดียวอยู่หน่อยๆแต่ว่ามันมันคือดำๆเนี่ยมันก็จะอยู่ทั่วไหม
มีตาดำ ใช่
สังเกตว่ามันจะอยู่ทั่ว
มันต้องบังเอิญจริงๆถึงจะตรง
ครับใช่ครับ
คือพระสมเด็จมีหน้ามีตาคนพูดกันถึงเยอะไหม
อ่าเยอะนะแล้วก็แต่ในเฟซในอะไรเนี่ยจะมีน้อยที่เราเห็นนะผมที่ผมเห็นในในเฟซนะในเฟซไม่เกินสององค์
อ่าเพราะ เพราะเพราะมีน้อยเพราะมีน้อย
เพราะเราเราไม่ได้ออกให้ใครไปเลยไงคือการออกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนเก็บ
ครับ ครับ
อ่าที่เราออกให้นะครับสามสิบองค์ออกไปแล้ว
การสร้างพระรุ่นปัจจุบันเนี่ยที่เกจิออกวัดต่างๆออกเนี่ยนะครับ
ใช่ไหมอันนี้ก็จะมีพวกหยกใช่ไหม
เออ
เนี่ยอย่างเงี้ยเปาะอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวอาจจะอ่าได้คัดไปแล้วอะไรเงี้ย
เนี่ยแบบนี้ แบบมีหน้ามีตาอย่างนี้เนี่ยวัดต่างๆที่
อ่า
ปั๊มพระสมเด็จปั๊มพระสมเด็จในยุคน่าทำนะ
ขาวดำเขียวอืม
น่าทำให้ญาติโยมได้กลับไปบูชาใหม่เอี่ยมเลยนะครับ
ใช่ คือ มันเป็นพระอ่าถ้าทำพระใหม่เนี่ยเอาแค่แรงศรัทธาพอ
ครับ
นะครับอย่าไปมองว่าอะไรให้มองอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ
เห็นไหมอย่างเงี้ยน่าเอาไปเอ้ยมีหยกไหมหยกชัดเจนเลยไหม
ครับ
อ่าเราก็จะเห็นหยกที่คอแล้ว
เนื้อดำเนื้อส้มเนื้ออะไรนี่ส่องให้ดูครับคือ
อ่า เนี่ยก็คือเราเห็นแล้วสี่สี่ที่เราเห็นแล้วชัดเจน
ผมเอามาโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับมีหน้ามีตาเป็นเช่นนี้
อืม
ก็
เนี่ย
ก็ใครใครเจอพระแบบนี้เก็บได้นะสบายใจได้
ก็ได้เปรียบ โอ้โห อ่ามีหน้ามีตา
ใครจะตีเป็นความว่าเป็นพระเก๊คุณเก็บไว้เถอะครับคือมันทำยากโอกาสใหญ่ชินพรมีเป็นมีพระเกือบสองล้านคัดมาได้แค่นี้
ครับ
โอ้โห นี่นะครับต้องฝีมือช่างนี่ต้องเจ๋งมากสุดๆเลยครับ
อ่าแล้ว
เพราะทั้งองค์
แล้วเนื้อเนื้อก็เป็นก้อนๆเหมือนกันสังเกตดีๆ
ครับ
อ่า
อ่ะพี่ใหญ่อธิบายเนื้อให้ฟังหน่อย
คือเนื้อเนี่ยเนื้อสมเด็จเนี่ยจริงเป็นเนื้อแบบมีอ่อนมีเข้มนะครับ
ครับ
ก็จะเราจะได้เปรียบตรงที่ว่าเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อเป็นก้อนๆนะถ้าเรามองดีๆมันจะเป็นก้อนๆเป็นน้ำจ้ำนะครับเนื้อจะเนื้อเนื้อพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เนี่ยคือเป็นเนื้อที่ค่อนข้างละเอียดแล้วก็เนื้อสวย
ครับ ครับ
นะครับเป็นการตำโขกนะครับเนื้อก็เลยสวย
ครับ
แต่ถ้าเป็นรุ่นยุคต้นๆเนี่ยเนื้อก็จะเป็นก้อนคือตำไม่ละเอียดเหมือนตำพริกอะครับตำไม่ละเอียดก็ออกมาเป็นไม่ได้คือจะเป็นเนื้อหยาบไปเลย
ครับ ครับ
อ่าหรือจะเป็นเนื้อเป็นก้อนๆคือการผสมก็เกิดจากน้ำอ้อยน้ำผึ้งนะครับแล้วก็มาผสมผสานที่หลังก็คือน้ำมันอิ้วแค่นั้นเอง
ครับ
มันก็จะประสานไม่เหมือนกันนะ
นี่นะครับพระสมเด็จมีหน้ามีตาผม
อ่าก็อ่าเดี๋ยว
เปิดผมเปิดไว้ที่ห้าล้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดประเด็นให้ว่าเดี๋ยวเราจะอาจจะเอาพระชุดนี้ออกสักร้อยองค์
เฮ้ย
ออกสักร้อยองค์เนี่ยคือผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้บังคับให้เช่าแต่ผมจะบอกตัวเลขชัดเจนว่าถ้าจะเช่าเราบอกราคานี้คุณรีบเลยนะครับเพราะคุณจะไม่มีโอกาสหลังจากที่เราย้ายฐานไปอยู่ที่ศูนย์ใหม่เพราะเราจะไม่ออกแล้ว
ครับ อ่า ครับแต่พี่ พี่ใหญ่พี่ใหญ่คัดองค์สวยสุดเลยนะ
นี่คือเดี๋ยวเดี๋ยวเฉพาะถาดบนเนี่ยเราคัดมีหน้ามีตาบนสมบูรณ์
ผมคัดคัดอีกเที่ยวหนึ่ง
นี่คือนี่คือคัดแล้ว
อ่า
นี่คัดถาดนี้ทั้งถาดเลยคือความสมบูรณ์จะได้เปรียบคือถาดนี้หน้าบนหน้าล่างชัดเจน
อ่า ครับ ครับ
อันนี้สองถาดล่างก็อาจจะหน้าตาไม่ค่อยสวยนะครับเราก็ต้องคัดลงมา
ครับ ครับ
ก็ต้องแยกไว้นะครับเราถามว่าสวยนี่ขายแพงไหมมันก็แพงนั่นแหละมันอยู่ที่ผมผมจะพูดเท่าไหร่นะครับผมเป็นคนกำหนดราคาไม่ใช่ลูกค้ามากำหนดราคาแทนผม
<laughs> ครับ ครับ อันนี้นะครับมีหน้ามีตาที่หน้าตาหน้าบนก็มีหน้าล่างก็มีเนี่ย มีเยอะกว่า
อ่าคือเยอะกว่าคือเราคัดได้ประมาณนี้จริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้แต่ว่าด้วยว่าเราคัดเอาไว้เนี่ยเพื่อต้อนรับนะคนที่สนใจจริงๆนะครับแล้วเขากล้าซื้ออย่างนี้เราเราจะเตรียมไว้
ครับ ครับ ครับ
อ่าเราก็จะให้เขาเลือกว่าเนี่ยคุณจะเอาแบบหน้าตามาไงแล้วก็หยิบมาอย่างละสององค์ให้คุณเลือกเอา
ครับ
นะครับแต่ถ้าหยิบมาอย่างนี้ปุ๊บมีการสลับเกิดขึ้นเอ้ยผมหยิบจากถาดนี้เดี๋ยวทะเลาะกันตายเลยเพราะฉะนั้นผมจะหยิบให้ไม่เกินห้าองค์ต่อถาด
อ่า อ่า ทำมาดูอ่า
อ่ะเนี่ยผมมีแบบเนี้ยคุณดูและอันเนี้ยไม่ชัดคุณดู
อ่า ครับ
คุณจะเลือกแบบไหนถ้าคุณมีเงินคุณมีสิทธิ์เลือกแต่ถ้าคุณตังน้อยคุณไม่มีสิทธิ์เลือก
อ่า
นะครับที่เพราะอะไรไหมเราต้องพยายามจะคัดเกรดว่าพระเกรด A
ครับ
คุณต้องคุณต้องสู้ราคา
ครับ
นะครับแต่ถ้าแบบว่าไม่สวยก็ B ก็คือความสวยอาจจะน้อยลงไป drop ไปนิดนึง
ครับ ครับ
สภาพเต็มร้อยไหมเต็มร้อยครับแต่แตกต่างแค่ใบหน้าแค่นั้นเองนะครับคือเหมือนว่าเราเราซื้อพระด้วยมีตาไง
อันนี้พี่ใหญ่มวลสารตามตำรา
ก็ถามว่าครบไหมนะครับมันอยู่ในยุคสองสี่สิบสองนะเนื้อนี้
อ่าอ่า
นะครับก็จะดำนะครับดำแดงเทา
ครับ
นะครับ ที่เห็นนะแล้วก็หยกอ่า
นี่ นี่หน้าตาองค์เล็กนะครับ
บางองค์เนี่ยมีมีทองแต่ว่าเจอน้อยเพราะว่าเขาไม่ได้โรยเขาตำนะครับเมื่อเขาตำเนี่ยมันก็จะขึ้นทั่วไปมันเจาะจงไม่ได้นะครับความละเอียดมันก็เลยเยอะแล้วก็มวลสารมันไม่ได้เกิดมากนะครับยกเว้นแต่อีกพิมพ์หนึ่งอีกแบบหนึ่งมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งคือ
ครับ ครับ
มวลสารเยอะมากนะครับ
แค่นี้ครับ สวัสดีครับ